ครับผม สวัสดีครับ ผู้เข้ามารับชมทุกท่าน มื้อนี้ครับ สิมีสาระ บางอย่างครับ อาจจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องครับ ผู้ปลูกทุเรียนครับ มาเว้าสู่กันฟัง ซึ่ง สาระเรื่องนี้ก็คือเรื่องให้ธาตุอาหารครับ การให้ธาตุอาหารพืช เราควรให้ จักมื้อรอบหนึ่ง แล้วก็ควรให้บ่อยหรือบ่ให้บ่อย ถ้าเราให้บ่อยไป มันสิเป็นจั่งใด ให้เกินขนาดไป มันจะเป็นแบบใดครับ เดี๋ยวมีตัวอย่างมาให้เบิ่งครับ สิ่งที่เห็นครับ ขอบใบเหลืองๆไหม้ เป็นจุดๆบ่ได้เกิดจากเชื้อรานะครับ ยาเชื้อราฉีด ทุกอย่างฉีด แต่สิ่งที่มันเกิน คือธาตุอาหาร สมมุติว่าเขาให้มาเนี่ยครับ ให้ใส่นี่ประมาณห้ากรัมหรือสิบกรัม ผมเป็นคนหนึ่งครับ มือหนักครับ ถ้าเขาให้ใส่สิบนี่ครับ มันสิไปสิบห้ายี่สิบครับ แล้วผสมเข้าไปครับ มันบ่ได้ผสมอย่างเดียว ผมไปผสมไปสองอย่างสามอย่าง สุดท้าย สิ่งที่สิได้ครับ มันเกินอัตรา เกินขนาดครับ เกินขนาดที่ทุเรียนเราจะรับได้ มันจะเฮ็ดให้ใบไหม้ ใบเหลือง ขอบใบเหลืองไหม้ครับ เหมือนเกิดพวกเชื้อรา เหมือนเกิดโรคภัย แต่ถ้าคนมาเห็นเขาบ่ได้เฮ็ดนำเรา เขาจะว่าเกิดจากโรค แต่ในความเป็นจริงนั้น เราเป็นคนเฮ็ดนี่ เราจะรู้ครับว่าเราเฮ็ดหยังลงไป พอเราเฮ็ดลงไปแล้ว เราใส่ไปแล้วเนี่ย เราจะสังเกตเห็นอาการ ความแตกต่าง ความเขียว ความเข้ม หรือว่าความเหลือง ความเฉาของใบเนี่ยครับ นั่นล่ะครับ คือสิ่งที่เรารู้แล้วว่ามันเกิดจาก สิ่งเหล่าใด สิ่งนี้ที่เกิดก็คือ การฉีดธาตุอาหาร บ่อยเกินไป ฉีดบ่อยเกินไป แล้วก็ ให้มากเกินไป เป็นหยังต้องฉีดบ่อยครับ ผมจำมื้อผิดครับผม ผมจำไปนึกว่ามันเป็นอาทิตย์หนึ่ง ที่แท้มันได้สามมื้อหนึ่ง จำมื้อผิด เขาบอกว่าฉลากการให้ฉีดครั้ง ฉลากที่ให้เจ็ดถึงสิบวันนะ แต่ผมนี่ครับได้สามมื้อครับผมฉีด ฉีดไปแล้วมานึกได้ว่าอ้าวจำมื้อผิด แล้วก็ใส่ธาตุอาหารเนี่ย กับตัวอื่นผสมกันเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหลาย หลายจนเกินเหตุนะครับมือหนัก พอเราฉีดบ่อยเนี่ยครับ สามมื้อฉีดสี่มื้อฉีดนี่หรือเราลืมเราหลง สรุปแล้วครับผลที่ได้ ใบใหม่ครับ ใบใหม่ครับใบเหลือง เพราะมันเกิน แต่ในส่วนหนึ่งนั่น ที่มันรับได้ มันบ่ถูกยาเต็มที่นี่มันก็จะบ่เป็นครับ นี่ครับ คือฝั่งที่บ่ได้ถูกยาแบบเต็มที่ เพราะว่าเราฉีดบ่ได้ยืนมาฉีดยาอยู่ฝั่งนี้ ฉีดอยู่ฝั่งนี้ครับฉีดพุ่งเข้ามาลักษณะนี้ ฝั่งเนี่ยรับเต็มๆสุดท้ายครับ มันก็เป็นอย่างที่เห็นคือใบเหลืองขอบใบเหลืองแต่ตรงใดที่มันถือบ่เต็มๆเนี่ย หรือว่ามันได้รับธาตุอาหารพอดีนี่หรือว่ามันบ่เกิน มันก็จะมีเขียวๆครับ แต่ถ้าตรงใด ที่มันได้รับแล้วมันเกินอัตราของมัน มันเหลืองครับมันเสียมันชะงักถึงแม้มันจะถอดยอด ก็จริง แต่ว่ามันชะงัก ที่ว่ามันถอดยอดดีๆนี่ครับผมให้ธาตุอาหารทางดิน แล้วก็ฉีดทางใบพร้อมแต่ทางใบนี่ผมให้บ่อยเกิน เพราะว่าจำมื้อผิด สรุปครับ ใบใหม่ใบเหลือง จำไว้นะครับพี่น้องท่านใด ที่ให้ธาตุอาหาร ให้ใส่ปริมาณ ตามที่เขากำหนดมาครับถ้าเจ็ดมื้อก็ต้องเจ็ดมื้อสิบมื้อก็ต้องสิบมื้อครับเจ็ดถึงสิบวันก็ภายในเจ็ดมื้อถึงสิบมื้อ เพราะว่าการกินของพืชหรือว่าเราให้ไปตามปริมาณนั้นมันสิได้ปริมาณนั้นพืชมันสิกินไปปริมาณนั้น แล้วปริมาณที่มันกินน่ะมันจะกินได้มันจะบ่เกินมันจะบ่ขาดแล้วมันจะพอดีของมันครับ เราต้องเฮ็ดตามนั้น ถ้าเราเกินไปแล้ว ก็จะส่งผลอย่างที่เห็นครับ มันเสียหายครับมันชะงักการเจริญเติบโตมันก็ชะงัก เบิ่งแล้วก็บ่สวยงามครับ นี่ครับคือปัญหาครับ ลืมมื้อครับผม พอเราลืมมื้อมันก็เกิดความเสียหาย เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ จำดีๆนะครับ ฉีดมื้อใด ฉีดวันอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์หน้าหรือวันจันทร์เราก็ต้องฉีดครับให้จำมื้อไปเรื่อยๆครับผม ให้ดูแลให้ดี วันนี้เลยเอาสาระเรื่องของการให้ธาตุอาหารเกิน แล้วก็จำมื้อผิด ว่ามันเกิดผลกระทบแบบใด เอามาแชร์ประสบการณ์ครับ ให้พี่ให้น้องครับ ได้รับทราบและเข้าใจกัน ว่าการที่ว่ามันเกินไปละมันเฮ็ดจั่งใดเราต้องใส่ให้มันพอดีตามที่ปริมาณครับ เพื่อให้ มันได้เกิดผลประโยชน์กับทุเรียนของเราอย่างเต็มที่ครับ นี่เป็นทุเรียนเล็กครับ มันต้นบ่ใหญ่ ครับผมคลิปนี้ก็ เอาสาระเรื่องนี้ครับ ก็คิดว่ามันมีประโยชน์กับพี่กับน้องครับ มาเว้าสู่ฟังครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ